คุณรู้ไหมครับ จริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่กำลังเสียเวลามากกว่าการเสียเงินเสียอีก ลองคิดดูนะครับ เงินที่คุณเสียไปวันนี้ คุณยังมีโอกาสหาใหม่ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ เดือนหน้า หรือปีหน้าได้ แต่เวลา1ชั่วโมงที่คุณเสียไป มันจะไม่มีวันย้อนกลับมาอีกเลย ไม่ว่าจะใช้เงินมากแค่ไหนก็ตาม และนี่คือความจริงที่คนประสบความสำเร็จทุกคนเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว เพราะถ้าคุณจัดการเวลาได้ คุณก็จัดการเงินได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกายความคิด วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ชีวิตประจำวันไปเลย หัวข้อของเราคือ เวลาคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด เนื้อหานี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือ เทคนิคเลิกเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ของคุณ Minimalist Takeru ยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่น ที่มีแนวคิดเรื่องเวลาและเงินน่าสนใจมากๆ เขาบอกว่า คนที่ควบคุมเวลาได้ ก็คือคนที่ควบคุมเงินได้ และการมีเวลามากขึ้น จะนำไปสู่รายได้ที่มากขึ้นในที่สุด วันนี้เราจะลองสำรวจไปพร้อมกันครับ เวลาคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง เวลามีความสัมพันธ์กับเงินอย่างลึกซึ้งกว่าที่เราคิดนะครับ คนทั่วไปมักเชื่อว่าถ้ามีเงินมากขึ้น เราจะซื้อเวลาได้มากขึ้น เช่น จ้างคนมาทำงานบ้าน จ้างคนขับรถ แต่มองอีกมุมนะครับ ถ้าเรามีเวลามากขึ้น เราสามารถใช้เวลานั้นไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ สร้างผลงานใหม่ๆ แล้วต่อยอดไปเป็นรายได้ได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณใช้เวลา 1 ชั่วโมงต่อวันไปเรียนภาษาอังกฤษ ภายใน 1 ปี คุณอาจมีทักษะที่สร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า หรือถ้าคุณจัดตารางชีวิตได้ดี คุณอาจไม่ต้องทำงานหนักเกินไป แต่กลับสร้างผลงานที่คุณภาพสูงกว่าเดิม ดังนั้นเวลาไม่ได้แค่ใช้ซื้อความสุขนะครับ แต่ยังใช้สร้างเงินได้ด้วย เวลาคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่แท้จริง มองเวลาเป็นสกุลเงิน ลองนึกภาพดูครับ ทุกเช้าเราได้รับงบประมาณเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ไม่มีใครได้มากกว่าหรือน้อยกว่า แต่ผลลัพธ์ชีวิตกลับต่างกันลิบลับ เพราะบางคนลงทุนเวลาของตัวเองอย่างชาญฉลาด แต่บางคนกลับเผาผลาญเวลาไปกับสิ่งไร้ค่า สมมุติคุณใช้เวลา 2 ชั่วโมงเพื่อหาสินค้าลดราคาได้ถูกกว่า 50 บาท ดูเหมือนคุณประหยัดเงิน แต่จริงๆ คุณกำลังเสียเวลาอันมีค่ามหาศาล ในทางกลับกัน ถ้าคุณใช้เวลา 30 นาทีออกกำลังกาย คุณอาจได้สุขภาพดี ลดค่ารักษาพยาบาลในอนาคตอีกมหาศาล เวลามีค่าไม่ต่างจากเงิน แต่แตกต่างตรงที่มันกู้เพิ่มไม่ได้ เงินหมดยังหาใหม่ได้ แต่เวลาหมดไปแล้ว หมดเลย เทคนิคเพิ่มเวลาและประสิทธิภาพ และเราจะมีเวลาเพิ่มขึ้นได้ยังไงครับ มาดูทีละข้อ ข้อแรก ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ลดสิ่งของในบ้านก็ทำงานบ้านน้อยลง ลดงานสังคมที่ไม่จำเป็นก็ได้เวลาคืนมา ข้อ 2 ตื่นเช้าเพื่อสร้างความได้เปรียบ หลายงานวิจัยยืนยันว่าสมองของเราทำงานดีที่สุดช่วงเช้า การทำงาน 1 ชั่วโมงตอนเช้า มีประสิทธิภาพมากกว่าการทำงานล่วงเวลา 1 ชั่วโมงตอนกลางคืนซะอีก ตื่นเช้าไม่ใช่แค่ทำให้งานเสร็จก่อนใคร แต่ยังทำให้เรามีเวลาส่วนตัวมากขึ้น และพัฒนาตัวเองได้อย่างจริงจัง ข้อ 3 เพิ่มสมาธิ เราต้องกำจัดสิ่งรบกวน 3 ด้าน จากสิ่งของ โต๊ะรกทำให้สมองรก จากความคิดจด To do list ทุกเช้า และจากคนปิดแจ้งเตือนมือถือ แล้วจัดเวลาเฉพาะสำหรับการตอบข้อความ ทำงานเร็วขึ้นและดีขึ้น ความลับของคนที่ทำงานได้เยอะ ไม่ใช่เพราะเขามีเวลาเยอะ แต่เพราะเขาใช้เวลาอย่างชาญฉลาด กำหนด deadline ช่วยกระตุ้นสมองไม่ให้ผัดวันประกันพรุ่ง ทำทันที งานเล็กๆ ถ้าปล่อยไว้มักบานปลาย สร้าง routine เช่น ใช้เสื้อผ้าแบบเดียวกันทุกวัน ลดการตัดสินใจที่ไม่จำเป็น พัฒนาทักษะต่อเนื่อง ยิ่งเก่ง ยิ่งใช้เวลาน้อย แต่ผลลัพธ์กลับมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่บางคนทำงานวันละ 6 ชั่วโมง แต่ผลงานกลับดีกว่าคนที่ทำงานวันละ 10 ชั่วโมง เพราะเขาลงทุนเวลาในการพัฒนาตัวเองมาก่อนหน้านั้นแล้ว ฟื้นฟูสมองและร่างกาย แต่ไม่ใช่ว่าเราต้องบีบเวลาใช้งานจนสุดนะครับ สิ่งสำคัญคือการรู้จักพักให้เป็น พักก่อนเหนื่อยเกินไป ไม่ใช่รอจนหมดแรงแล้วค่อยหยุด วิธี refresh ง่ายๆ ออกกำลังกายเบาๆ 15 นาที งีบสั้นๆ 26 นาที งานวิจัยบอกว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพงานได้ถึง 34%กินของหวานเล็กน้อย หรือยืดกล้ามเนื้อ และก่อนนอนอย่าเล่นมือถือเลยครับ เลือกทำกิจกรรมเบาๆ ให้ร่างกายผ่อนคลาย เพื่อคุณภาพการนอนที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้ผมขอฝากแรงบันดาลใจ มาถึงตอนท้ายผมอยากฝากเอาไว้นะครับ เวลาคือสกุลเงินที่ทุกคนมีเท่ากัน แต่สิ่งที่ทำให้เราต่างกัน คือวิธีที่เราใช้มัน คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้เพราะเขามีเวลาเพิ่มกว่าคนอื่น แต่เพราะเขาลงทุนเวลาอย่างชาญฉลาดเท่านั้นเอง ลองถามตัวเองดูนะครับ วันนี้คุณจะลงทุนเวลาไปกับอะไร ที่จะทำให้ชีวิตคุณในอีก 5 ปีข้างหน้าดีขึ้น และถ้าคุณชอบพอดแคสต์ตอนนี้อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรัก เพราะบางทีเพื่อนของคุณอาจกำลังเสียเวลาไปมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ